ถ้าผมบอกคุณว่าดาบหอกและอาวุธโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยถูกใช้เพื่อปกป้องอาณาจักรและสร้างจักรวรรดิไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณวัตถุที่ถูกขังไว้ในพิพิธภัณฑ์ แต่เป็นไอคอนทางภาพยนตร์ที่ยังคงจุดประกายจินตนาการของผู้คนนับล้านในวันนี้ล่ะ นั่นคือประกายไฟของวิดีโอนี้ และเป็นเหตุผลที่คุณจะอยากดูไปจนถึงวินาทีสุดท้ายศิลปะของอาวุธไทยมีค่ามากกว่าแค่เหล็ก และไม้มันบรรทุกทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณที่ไม่แตกสลายเมื่อภาพยนตร์อย่างองค์บากหรือ King of the World ทำให้อาวุธเหล่านี้กลับมามีชีวิตบนจอใหญ่ พวกเขาไม่ได้แค่จัดฉากการต่อสู้แต่พวกเขากำลังปลุกมรดกขึ้นมาใหม่มอบที่นั่งแถวหน้าให้เราได้สัมผัสถึงความสง่างามอันดุเดือดของวัฒนธรรมการต่อสู้แบบไทย ลองจินตนาการว่าคุณกำลังดูฉากที่เพียงกระบองธรรมดากลายเป็นส่วนขยายของเจตจำนงมนุษย์ หรือการปะทะของดาบกลายเป็นการเต้นรำแห่งการเอาชีวิตรอดนั่นแหละคือเวทมนต์ที่ภาพยนตร์ไทยมอบให้ บทวิจารณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับแอคชั่นเพื่อความแอคชั่นแต่มันเกี่ยวกับความหมายที่ลึกซึ้งที่อาวุธเหล่านี้นำมาเมื่อถูกผสมผสานเข้ากับการเล่าเรื่อง การแสดงและวิสัยทัศน์ทางภาพยนตร์จากเฟรมเปิดผู้ชมก็ถูกดึงเข้าไปในทันทีห้องแบกตัวอย่างเช่น ไม่ได้พึ่งพาเพียงพละกำลังทางกายของทอนิยา แต่มันใช้ความแท้จริงเป็นอาวุธคุณแทบจะรู้สึกได้ถึงความดิบของทุกศอก ทุกการเตะทุกช่วงเวลาที่อาวุธกลายเป็นส่วนหนึ่งของคลังแสงของเขาบทวิจารณ์กล่าวถึงการใช้อาวุธไทยดั้งเดิมในฉากเหล่านี้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับความหรูหราหรือการโอ้อวดแต่มันคือการยึดแอคชั่นให้อยู่ในความสมจริง เตือนผู้ชมว่าเครื่องมือนี้ครั้งหนึ่งเคยถูกใช้จริงในการต่อสู้มักเป็นตัวตัดสินชะตาชีวิตและอาณาจักร สิ่งที่ดึงดูดไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่คือประวัติศาสตร์ที่ไหลผ่านทุกฉากสร้างทั้งความเคารพและความตื่นเต้น มุมกล้องการออกแบบท่าและจังหวะทำให้สิ่งที่อาจจะเป็นเพียงฉากต่อสู้ทั่วไปกลายเป็นพยานที่มีชีวิตของวัฒนธรรมไทยใน King Rider แห่งความเสี่ยงยิ่งสูงขึ้น เพราะที่นี่อาวุธไม่ได้รับใช้เพียงปัจเจกบุคคลแต่เป็นตัวแทนของชาติ เมื่อช้างปะทะกันในสนามรบหรือเมื่อทหารเดินขบวนพร้อมพร้อมหอกและดาบเราจะเห็นไม่ใช่แค่เพราะพอ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยบทวิจารณ์เน้นว่าผู้สร้างภาพยนตร์ไทยเข้าหาฉากเหล่านี้ด้วยความเคารพ มองว่าแต่ละอาวุธเป็นเสมือนตัวละครในตัวมันเองกระบี่ดาบและหอกไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสงคราม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวและความทรหด ความเคารพนี้สะท้อนสู่จอทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงน้ำหนักของประวัติศาสตร์ในทุกการฟาดฟัน เรื่องราวจึงกลายเป็นมากกว่าความบันเทิงมันกลายเป็นการศึกษาผ่านการแสดงอันยิ่งใหญ่ และนั่นคืออัจฉริยภาพเปิดผู้ชมถูกดึงดูดด้วยดราม่าแต่จากไปพร้อมพร้อมความเข้าใจในมรดกที่ลึกซึ้งขึ้นวิดีโอยังเจาะลึกถึงวิธีการถ่ายทำอาวุธเหล่านี้ การออกแบบท่าในองค์บากนั้นแน่นเร่งเร้าและดิบทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่กลางการต่อสู้จริง คุณแทบจะสะดุ้งเมื่อการโจมตีปะทะ เพราะความสมจริงนั้นไม่ผ่อนปลนตรงกันข้าม King of the World ใช้วิธีการที่กว้างและอลังการกว่า ใช้มุมกล้องระยะไกลและองค์ประกอบที่ดราม่าเพื่อแสดงขนาดของสงครามบทวิจารณ์ชี้ว่าความแตกต่างนี้สะท้อนถึงความหลากหลายของอาวุธไทยไม่ถูกจำกัดอยู่ในแนวหรือโทนเดียว แต่สามารถปรับใช้ได้ทั้งการต่อสู้บนท้องถนนที่ดิบเถื่อนและมหากาพย์ประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่ ความหลากหลายนี้คือสิ่งที่ทำให้พวกมันน่าหลงใหลบนจออีกประเด็นสำคัญคือความแท้จริงกับการสไตลิสต์การสร้างภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่องมักโอเวอร์หรือ romanticize การใช้อาวุธมุ่งเน้นที่ความอลังการมากกว่าหน้าที่จริง แต่ภาพยนตร์ไทยมักสร้างสมดุลระหว่างความแท้จริงกับศิลปะทำให้แม้แอคชั่นจะดูน่าทึ่ง แต่มันไม่เคยรู้สึกตัดขาดจากวัฒนธรรมที่มันแทน องค์บากกระบองไม้ไม่ได้แค่หมุนไปเรื่อยๆเพื่อสร้างภาพลักษณ์แต่มันถูกใช้ด้วยเจตนาการโจมตีแต่ละครั้งคำนวณและมีเป้าหมาย ใน King Reven การปะทะของดาบไม่ใช่บัลเลต์ที่ถูกออกแบบอย่างเกินจริง แต่มันโหดร้ายตรงไปตรงมา และเต็มไปด้วยน้ำหนักทางประวัติศาสตร์ความซื่อสัตย์ในการถ่ายทอดนี้เพิ่มความลึกซึ้งให้กับประสบการณ์ภาพยนตร์ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าได้เห็นบางสิ่งที่ทั้งบันเทิงและมีความหมายสิ่งที่ทำให้การใช้อาวุธไทยในภาพยนตร์ทรงพลังคือพลังทางอารมณ์ที่พวกมันบรรทุก ฉากการต่อสู้ไม่เคยเป็นเพียงการต่อสู้ แต่มันคือการเอาชีวิตรอดความภักดีความยุติธรรม และบางครั้งคือการล้างแค้นบทวิจารณ์อธิบายว่าเมื่อโทมิยะหยิบอาวุธขึ้นมา มันไม่ใช่เพียงเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ แต่มันเกี่ยวกับการปกป้องบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศชุมชนหรือประเพณี ในทำนองเดียวกันเมื่อทหารของคิงเรเวนเดินขบวนพร้อมพร้อมอาวุธ ในมือมันคือสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียว การเสียสละและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องอาณาจักรของพวกเขาชั้นเชิงทางอารมณ์เหล่านี้ทำให้อาวุธกลายเป็นมากกว่าเพียงวัตถุพวกมันกลายเป็นนักเล่าเรื่องด้วยตัวเอง บรรทุกเรื่องราวที่สลักด้วยเหล็กและไม้จังหวะของภาพยนตร์ก็สะท้อนถึงพลังนี้องแปลกเร่งเร้าทำให้ผู้ชมเกาะติดด้วยการตัดที่รวดเร็ว และความเข้มข้นทางกายภาพคิงรีเดเวนในอีกด้านหนึ่งมอบช่วงเวลาแห่งการหยุดพัก ที่แสงสะท้อนของคมดาบหรือการเตรียมพร้อมพร้อมอย่างช้าๆก่อนการรบสร้างความคาดหวังความแตกต่างนี้แสดงให้เห็นว่าภาพยนตร์ไทยเคารพต่อจังหวะการเล่าเรื่อง ใช้อาวุธทั้งเป็นการระเบิดของอะดรีนาลีน และสัญลักษณ์ของความสงบก่อนพายุบทวิจารณ์เน้นว่าจังหวะนี้ทำให้ผู้ชมยังคงมีส่วนร่วม ไม่ปล่อยให้ความอลังการกลบเนื้อหาผู้ชมทั่วโลกตอบสนองอย่างแรงกล้าต่อความแท้จริงนี้ผู้ชมจากทั่วโลกชื่นชมวิธีที่ภาพยนตร์ไทยผสมผสานแอคชั่นเข้ากับมรดกทำให้พวกมันแตกต่างจากหนังแอคชั่นทั่วไปบทวิจารณ์เน้นว่าอาวุธไทยในภาพยนตร์ได้กลายเป็นทูตทางวัฒนธรรม แนะนำให้ผู้ชมรู้จักกับความมั่งคั่งของประวัติศาสตร์ไทยพร้อมพร้อมทั้งสร้างความบันเทิงด้วยการออกแบบท่าสุดยอด ตั้งแต่ผู้หลงใหลศิลปะการต่อสู้จนถึงผู้ชมทั่วไปทุกคนล้วนพบสิ่งที่ชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นความเข้มข้นของฉากต่อสู้หรือความลึกซึ้งทางประวัติศาสตร์ที่ถูกถักทอในทุกการรบอิทธิพลระดับโลกนี้ขยายเกินกว่าความบันเทิง ภาพยนตร์ไทยสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีและประวัติศาสตร์ ผู้ชมที่ดูองค์บากหรือคิงรินวงมักจะอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมวยไทยประวัติศาสตร์อยุธยา หรือความสำคัญของสงครามช้างด้วยวิธีนี้อาวุธจึงกลายเป็นมากกว่า prop ในภาพยนตร์พวกมันกลายเป็นประตูสู่การสำรวจทางวัฒนธรรม บทวิจารณ์ย้ำว่านี่คือพลังที่แท้จริงของการเล่าเรื่องมันไม่ได้เพียงแค่บันเทิงในชั่วขณะ แต่มันยังคงอยู่สร้างแรงบันดาลใจให้ค้นพบ และเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นเมื่อบทวิจารณ์ใกล้จบ มันก็ย้อนกลับไปยังแนวคิดที่ว่าอาวุธไทยในภาพยนตร์ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือแห่งความรุนแรง แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบันพวกมันเตือนเราให้ระลึกถึงความแข็งแกร่งของวัฒนธรรม ศิลปะของประเพณีและพลังที่ไร้กาลเวลาของภาพยนตร์ในการรื้อฟื้นเรื่องราวที่อาจเลือนหายไปในประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์เหล่านี้ไม่ใช่แค่การแสดงแอคชั่น พวกมันคือหมุดหมายทางวัฒนธรรมที่ทำให้มรดกไทยถูกเห็น ถูกเฉลิมฉลองและได้รับความเคารพทั่วโลกท้ายที่สุดสิ่งที่ทำให้ผู้ชมยังคงรับชมไม่ใช่เพียงเสียงปะทะของเหล็ก หรือความตื่นเต้นของการต่อสู้แต่มันคือความรู้สึกว่าพวกเขากำลังเป็นพยานต่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าจอภาพยนตร์ บางสิ่งที่หยั่งรากในมรดกและจิตวิญญาณของมนุษย์ และนั่นคือเหตุผลที่วิดีโอนี้มีความสำคัญ มันเป็นมากกว่าบทวิจารณ์มันคือคำเชิญให้เห็นอาวุธ ไม่ใช่เพียงเครื่องมือแห่งการทำลาย แต่เป็นนักเล่าเรื่องของอัตลักษณ์ชาติดังนั้นหากคุณเคยสงสัยว่าดาบกระบอง และอาวุธโบราณสามารถจุดประกายจินตนาการ และทำให้คุณนั่งติดเก้าอี้ได้อย่างไร นี่คือโอกาสของคุณที่จะสัมผัสด้วยตัวเอง และเมื่อเราปิดการเดินทางแห่งการค้นพบนี้เราจบลงด้วยคำสุดท้ายที่สรุปแก่นแท้ของมัน แท้แหวเพนสินโมวิสวงเล็บเปิดอังบ้าขึ้นลินววงเล็บปิด